สวัสดีครับพบกับโจอีกแล้วที่ Joke's Cooking วันนี้มาดูเมนูง่ายๆเหมือนเคยครับ อ่าวันนี้จะเป็น นี่เลยผัดคะน้าปลากระป๋อง สูตรง่ายๆส่วนผสมก็จะมีผักคะน้านะครับ อันนี้หั่นไว้กรอบๆปลากระป๋องหนึ่งกระป๋อง กระเทียม พริกแดงทุบๆหรือหั่น แล้วก็ ซอสปรุงรส น้ำมันสำหรับทำอาหารนี้ผมใช้น้ำเป็นน้ำมันมะกอกนะครับ แล้วก็อาจจะมีน้ำนิดนึงแล้วแต่ถ้าเกิดว่ามันแห้งก็อาจจะเติมได้เราเริ่มเลยดีกว่า อันดับแรกเปิดเตากันเลยครับ โอเค ตอนนี้น้ำมันเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราก็ใส่กระเทียมลงไปก่อนเลยอันดับแรก ผัดพอหอมนิดๆนะครับ หลังจากนั้นก็จะตามด้วยผักคะน้าเลย ผมจะเติมน้ำนิดนึงนะครับ นี่นะครับผัดให้ผักคะน้ามาเริ่มสุกนิดนึงก่อน แล้วเราก็ใส่ ปลากระป๋อง นี่เลยใส่ไปแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วเราก็ผัดให้มันเข้ากัน ปรุงรสเพิ่มนิดนึงนะครับ เพื่อให้รสมันเด่นออกมา ด้วยซอสปรุงรส ซอสฝาเขียวนั่นแหละฮะ ผมชอบทานคะน้าที่กรอบๆหน่อยครับผมจะผัดแค่แป๊บเดียว โอเคเสร็จแล้วเราก็ใส่พริกที่เราหั่นไว้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยคะน้าปลากระป๋องของผม ควันขึ้นเลย เสร็จแล้วเรียบร้อยกับข้าวมื้อเย็นวันนี้ เดี๋ยวขอชิมก่อน คะน้านี่กรอบๆเลยนะครับถ้าใครไม่ชอบคะน้ากรอบก็ ผัดนานนิดนึง อร่อยเลย ใช้ได้ใช้ได้ ก็จบลงไปแล้วครับเมนูง่ายๆคะน้าปลากระป๋อง สำหรับ ครัวเล็กๆอย่างนี้ ก็สามารถทำได้เหมือนกัน เป็นเมนู ง่ายๆที่ ได้คุณค่าทางอาหารเหมือนกันนะมีโปรตีนมีผักมีอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าครับว่าคลิปหน้าจะมีเมนูง่ายๆอะไรมาฝากเพื่อนๆอีก สำหรับวันนี้อย่าลืมกดติดตามช่อง Joke's Cooking นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ